Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone.
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบกับเซลล์น้องไมเซมก่อนอยู่ที่ภูมิจะหจกภูมิเจริญวังสามหมอสำนักงานใหญ่นะจ๊ะมื้อนี้เฮามีรถมาแนะนำเป็นตัวนี้เลย Toyota Revo ปี สองพันสิบเจ็ด ใครกำลังมองหารถใช้งานเฮาแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นโต Revo ปี สองพันสิบเจ็ด เฮามาเบิ่งภายใน รอบรถก่อนเนาะค่ะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม สีเงินให้ความสวยงาม ส่วนไฟตา เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime ส่องให้ส่องสว่างในยามกลางเว็น มีสัญลักษณ์ไฮลักซ์เนาะค่ะ ให้ความสวยงาม กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยว ให้ความสวยงามคือกันค่ะ คือมองมาแต่ไกลๆคือเห็นเลยค่ะว่าเรากำลังสิเลี้ยวรถ ส่วนล้อเป็นล้อแม็กสีทอง เป็นล้อขอบสิบแปดเนาะจ้ะยางเป็นยางดันลอบ เป็นยางดันลอบ ส่วนรอบข้างมีบันไดทางให้ขึ้น ให้ความสะดวกสบาย มือจับ เป็น แบบโครเมียมสีเงินคือกันค่ะ ส่วนไฟท้ายเนาะเป็นทรงสปอร์ตให้ความสวยงาม เมื่อเปิดรถเป็นแบบโครเมียมสีเงินคือกันค่ะ เป็น มีกล่องมองหลังเราสามารถ แนมผ่านหน้าจอในรถได้เลยเราบ่ต้องงวกหน้างวกหลังมาเบิ่ง เลยค่ะ ตัวนี้เป็น เป็นตัวใหม่ค่ะ ถ้ามาเบิ่งภายในรถกันก่อนนะคะมันให้ความสวยงามส่ำใด สปอร์ตส่ำใดเนาะค่ะรถคันนี้ พวงมาลัยเป็นแบบเป็นแบบ multifunction มีปุ่ม ให้ความสะดวกสบายเนาะค่ะ ส่วน เกียร์เป็นเกียร์หก speed เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed ส่วนหน้าจอ หน้าจอ touch screen เนาะจ้ะเป็นหน้าจอ touch screen ภายในเป็น cab เนาะให้ความกว้างขวาง เป็นเบาะหนังสีดำคาดแดงเนาะจ้ะรถคันนี้ คืองามแฮงค่ะใครกำลังมองหา ใครกำลังมองหารถใช้งานเฮาแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota Revo ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะจ้ะรถคันนี้ งามแฮงพี่น้องข่าวมาจับมาจอง หรูค่ะรถคันนี้คือเฮาเบิ่งรอบรถไปแล้วเนาะค่ะเบิ่งหันเฮามาบัดนี้ นะราคาราคาอยู่ที่ห้าแสนห้าหมื่นบาทผ่อนเพียงเก้าพันบาทค่ะเก้าพันต้นๆค่ะไม่ถึงเก้าพันไป ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นก็คือฟรีพรบ ฟรีฟรีประกันภัยเนาะจ้ะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว แบตเตอรี่ใหม่ค่ะ นี่ตอนนี้ก็คือขับฟรี เก้าสิบ วันสำหรับลูกค้าประวัติดีเนาะค่ะ ผู้ใดประวัติดีเอาไปขี่ฟรีๆเลยจากเก้าสิบมื้อเนาะ สอบถามเพิ่มเติมมาที่ เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง สอง เก้า ได้เลยค่ะ หรือห้าสิบกดติดตามมา inbox มาทักแชทมาอยู่เพจหจกภูมิเจริญวังสามหมอสำนักงานใหญ่ก็ได้ค่ะ มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ คือลูกค้าบ่สนใจ ลูกค้าสนใจมาเบิ่งรถอยู่เต็นท์ก็ได้หรือว่าลูกค้าบ่สะดวกเฮากะ ให้ขี่รถไปให้เบิ่งฮอดเฮือนค่ะ ลูกค้าอยากได้คันใดคุยกันเบ็ดเสร็จคือเฮาพร้อมเลยค่ะพร้อมสิเอารถไปให้ลูกค้าเบิ่งเนาะค่ะ กะ มื้อหน้าสิมารีวิวอีกหลายๆคันเนาะค่ะก็ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ อัน คือมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ